ใครกำลังมองหารถราคาประหยัดค่างวดถูกไม่เกิน ห้าพัน นะครับ มาดูคันนี้ก่อนนะครับผม นี่คือ Nissan Almera หนึ่งจุดสอง E Sportech ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมรถเข้าใหม่สภาพสดๆเลยยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับผมวันนี้พาชมแบบดิบๆเลยนะครับผมไมล์แค่ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นครับราคาเพียง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น สี่พัน ต้นๆเท่านั้นครับถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบคันนี้ครับทักหาผมโดยตรงดูแลให้เองทุกขั้นตอนนะฮะใครเห็นก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับรถสวยราคาดีแบบนี้ไปไวแน่นอนครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์นะครับผมวันนี้มีรถราคาประหยัดนะครับที่หลายคนรอคอยอยู่นะครับผมคันนี้คือ Nissan Almera หนึ่งจุดสอง E Sportech ปี สองพันสิบเก้า ไมล์แท้ครับประมาณ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นครับ ราคาเพียง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ สี่พัน ต้นๆเท่านั้นเองครับถ้าดูคลิปนี้แล้วถูกใจคันนี้นะครับหรือว่ากำลังมองหารถที่ประหยัดน้ำมันค่างวดเบาๆปีไม่ลึกนะครับไมล์น้อยนะฮะเดี๋ยวผมดูแลให้เองทุกขั้นตอนครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก แอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยครับเดี๋ยวจะพาไปชมรอบคันนะฮะก่อนจะขัดสีเคลือบเงาและก็ทำความสะอาดนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆเลยนะครับยังไม่ได้ปรับสภาพไปดูกันเลยนะครับผมนะฮะสำหรับดีไซน์ด้านหน้ากระจังหน้าของเขาจะเป็นแบบโครเมียมนะฮะสวยๆเงาๆแบบนี้เลยนะครับผมร่องรอยด้านหน้าครับไม่มีรอยชนหนักมานะครับผมสำหรับตัวไฟหน้าครับเป็นไฟแบบ multi reflector ครับยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ครับสวยใสสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับมาพร้อมด้านล่างครับเป็นไฟ daytime running light หรือว่าไฟที่ส่องสว่างในเวลากลางวันเพิ่มความปลอดภัยเวลาใช้งานในเวลากลางวันครับแล้วก็เพิ่มความสวยงามดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับผม ไฟฝั่งนี้ก็สภาพสวยงามเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตด้านหน้าที่ติดกับชิ้นเดียวกับตัวกันชนนะดูสปอร์ตมากขึ้นนะฮะซึ่งถือว่าเป็นรถที่บอดี้ใหญ่นะฮะนั่งสบายเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันครับเส้นสายผิวพรรณเหลี่ยมสันยังคมสวยชัดเหมือนเดิมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มครับแล้วก็แน่นอนครับกระจกด้านหน้าครับ part เดิมโรงงานไม่มีการเปลี่ยนครับทุกคันนะรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมครับไม่ผ่านการชนหนักจมน้ำหรือว่าพลิกคว่ำมาแน่นอนใครอยากได้รถปีไม่ลึกผ่อนถูกนะครับผมมาจัดได้เลยครับนี้นะฮะผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ต้นๆเท่านั้นนะฮะขอรายได้สักประมาณ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะซื้อคุณจะจบได้เลยนะครับผม นะฮะมาดูด้านข้างนะฮะโป่งซุ้มล้อยังสวยงามตรงนี้นะตรงนี้มีร่องรอยบุบเล็กน้อยแต่ว่าเดี๋ยวมีการเคาะเพิ่มให้อีกทีหนึ่งนะฮะมันสามารถอ่าเคาะกันได้นะครับแต่ว่าโครงสร้างหลักแน่นอนครับเดิมแน่นอนครับไม่มีชนหนักมาครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบห้า นิ้วนะฮะคันนี้มาพร้อมกับตัวยางเดี๋ยวขออนุญาตเช็คปียางนิดนึงนะฮะได้ดูสภาพดิบเลยยางปี สองพันยี่สิบห้า ครับทั้งสี่เส้นแน่นอนครับสภาพดอกยางยังเต็มยังลึกอยู่นะฮะไม่ต้องกังวลเรื่องยางแล้วนะครับส่วนตัวโช้คเดิมๆครับซีลเดิมนะฮะน็อตแต่ละจุดไม่มีรอยแกะรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบ นะฮะตัวไฟเลี้ยวมาที่ด้านแก้มข้างเรียบร้อยกระจกมองข้างนะครับผมปรับและพับไฟฟ้าด้านข้างตกแต่งเพิ่มในส่วนของสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวแต่งจากโรงงาน Sportech นะครับผมติดฟิล์มติดคิ้วให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับเพดานตัวรถสะอาดสะอ้านครับผมไม่มีรอยเจออ่าขอแบบไม่มีรอยสีซีดสีจางนะเป็นเพดานเดิมนะครับหลังคาเดิมไม่ได้มีการพลิกคว่ำหรือว่ากลับหัวมาแน่นอนนะครับผมมือจับประตูโครเมียมนะฮะเงาเงาสวยๆแบบนี้เลย นะสำหรับรายละเอียดภายในครับจะได้เป็นโทนสีดำเบาะผ้าสีดำสภาพสวยงามเดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงครับสภาพตึงแน่นครับไม่มีฉีกไม่มีขาดทั้งเบาะผู้โดยสารด้านหน้าเช่นเดียวกันครับก็ยังตึงยังแน่นครับพวงมาลัยนะครับสภาพสวยหนังไม่มีร่องไม่มีร่อนตะเข็บเดินด้ายครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะมาลองสตาร์ทเครื่องยนต์ฟังเสียงเครื่องเครื่องยนต์กันหน่อย นะฮะตอนนี้เครื่องยนต์ยังนิ่งๆนะครับผมนะฮะเลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น นะประมาณ ห้าหมื่น โลนะครับผมก่อนส่งมอบเดี๋ยวจะมีการเช็คของเหลวถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนอีกทีหนึ่งนะครับผมยังไม่ได้ปล่อยสภาพนี้ตัวนี้ก็ปรับพับกระจกไฟฟ้ามีให้เรียบร้อยแล้วนะครับคอนโซลด้านหน้าสภาพสวยแดชบอร์ดสีไม่มีซีดไม่มีจางนะครับผมสำหรับตัวเครื่องเสียงครับเดิมๆจากโรงงานนะครับก็ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ได้นะครับแอร์เป็นแบบอนาล็อกนะฮะเกียร์ออโต้นะฮะขับง่ายนี่นะฮะที่วางแก้วสองตำแหน่งครับผมสภาพสวยๆเลยคันนี้นะครับผมใครหารถสเปคประมาณผ่อนไม่เกิน ห้าพัน นะ Almera คันนี้ผมแนะนำเลยนะครับภายในกว้างขวางครับผมนะฮะสภาพตัวรถเนี่ยสวยงามครับประตูไม่โทรมไม่ช้ำครับซอกประตูครับน็อตไม่ถูกแกะน็อตไม่ถูกขยับครับนะฮะหัวน็อตยังคมยังสวย mark แต้มสีโรงงานอยู่ครบแป้นเบรกคันเร่งครับไม่มีรอยสนิมหรือว่าร่องรอยแกะซ่อมหนักมานะครับ นะฮะสครับเพจสวยๆแบบนี้เลยตามซอกน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะฮะปั๊มเดิมโรงงานสติกเกอร์โรงงานอยู่ครบนะฮะ mark สีแต้มสีโรงงานอยู่ครบ น็อตไม่ถูกแกะน็อตไม่ถูกขยับครับนะฮะรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมดูคลิปนี้จบแล้วนะครับผมรีบตัดสินใจนะครับนานๆจะเข้ามาทีสำหรับรถราคาประมาณนี้นะครับสำหรับ Almera ตัวอ่า Sportech คันนี้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะฮะประหยัดน้ำมันแล้วก็เครื่องยนต์ทนทานด้วยนะครับผมนะฮะสำหรับภายในห้องโดยสารด้านหลังนะฮะถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะครับซึ่งกว้างขวางมากครับเมื่อเทียบกับรถ segment เดียวกันนะครับแล้วก็เบาะด้านหลังสภาพสวยงามมากครับเบาะยังตึงยังแน่นนะฮะไม่มีโซไม่มีช้ำถ้าไม่ได้ผ่านการใช้งานใดๆมาเลยนะเบาะสภาพสวยงามแผงประตูเดิมเลยครับสภาพไม่โทรมไม่ช้ำครับผมซอกประตูด้านหลังฝั่งขวาครับน็อตไม่ถูกแกะน็อตไม่ถูกขยับครับนี่ฮะสภาพสวยๆสีไม่มีเยอะไม่มีรอยพ่นสีทำสีมาตรงนี้มีที่วางแก้วให้สองตำแหน่งด้วยนะครับสำหรับด้านหลังนะฮะเนี่ยครับคันนี้ผมถึงบอกว่ามันตอบโจทย์นะสามารถเป็นรถสักคันหนึ่งใช้งานในครอบครัวก็ดีนะครับเพราะว่าภายในค่อนข้างจะกว้างขวางครับผมแล้วก็จะใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็ดีนะครับเพราะว่า เครื่องยนต์มันขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะฮะประหยัดน้ำมันนะฮะใช้ในเมืองค่อนข้างจะคล่องตัวนะครับผมด้านท้ายมาแบบเดิมๆแบบนี้เลยนะครับบอดี้เดิมนะฮะมาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมดสามจุดนะฮะอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะครับผมสปอยเลอร์หลังมีมาให้นะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบไม่มีไม่มีหลุดไม่มีแกะนะฮะหรือว่าการถูกทำสีนะฮะโคมไฟเบรกด้านหลังฝั่งนี้สภาพสวยงามใสสมบูรณ์นะครับผมฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะฮะดูได้เลยครับสภาพสวยงามครับมาพร้อมสปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่สามมีให้เรียบร้อยกระจกเดิมแท้รอบคันครับผมจะมีตาปั๊มนิสสันแบบนี้อยู่ทุกบานนะครับผมนะฮะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไมล์แค่ ห้าหมื่น ผ่อนแค่ สี่พัน ต้นๆเท่านั้นนะสำหรับคันนี้นะฮะใครสนใจใครต้องการคันนี้นะฮะติดต่อผมโดยตรงดูแลให้เองทุกขั้นตอนนะถ้าดูคลิปนี้แล้วถูกใจคันนี้นะครับฝาท้ายเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับผมมีปุ่มเปิดปิดที่กุญแจรีโมทนะครับ นี่ฮะด้านหลังนะจริงๆมันจะมีถาดท้ายแต่ว่าช่างน่าจะแกะออกไปมาเพราะว่าคันนี้ต้องเตรียมเอาไปล้างแล้วก็สปานะครับเลยแกะพวกอ่าล้ออะไหล่ออกไปนะก่อนส่งมอบจะมีพวกล้ออะไหล่อุปกรณ์ถุงเครื่องมือแล้วก็แม่แรงมีให้ครบแน่นอนครับนะฮะนี่ครับดูได้เลยเดิมๆแบบนี้นะฮะสีเดิมโรงงานนะมันจะเป็นสีด้านๆรอยสปอร์ตเมนอาร์ตเรียงตัวกันเป็นตับแบบนี้เลยนะครับผมไม่มีรอยคราบสนิมนะฮะนี่ครับซีลเดิมนะฮะซีลเดิมๆโรงงานนะครับผมคานด้านในครับตรงๆสวยๆนะฮะบอดี้เดิมจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผมตะเข็บเดิมรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบครับน็อตฝาท้ายไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถูกขยับออกไปนะครับฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะไม่มีถูกแกะไม่มีถูกขยับออกไปครับนี่ฮะสปอร์ตเมดอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบนะฮะตะเข็บเดิมท้ายไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับผมนะฮะคันนี้นะฮะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไมล์แค่ ห้าหมื่น ผ่อน สี่พัน ต้นๆเท่านั้นกับ Almera นะประหยัดน้ำมันผ่อนถูกนะครับผมเส้นสายฝั่งนี้สวยงามเช่นเดียวกันนะครับล้อแม็กก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ทั้งสี่ล้อเลยนะครับได้ยางปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ทั้งสี่เส้นเอาไปใช้งานกันยาวๆไม่ต้องกังวลเรื่องยางเลยนะครับผมนะฮะสภาพตัวรถก็สวยงามครับไม่โทรมไม่ช้ำครับนี่คือสภาพที่ยังต้องนำไปปรับสภาพก่อนนะครับยังไม่ได้ปล่อยสภาพนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับเนี่ยฮะซอกเดิมตะเข็บเดิมครับนะฮะสีไม่มีเยิ้มนะฮะไม่ได้มีรอยแกะซ่อมหรือว่าเปลี่ยนประตูมาแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะฮะ ฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะในส่วนของแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายครับสภาพสวยงามนะฮะไม่โทรมไม่ช้ำเลยนะฮะซอกเดิมตะเข็บเดิมครับน็อตไม่แกะไม่ขยับครับเนี่ยฮะแห้งๆสวยๆแบบนี้เลยสีผิวสวยๆสม่ำเสมอกันครับไม่มีสีโดดสีเพี้ยนครับ ซอกน็อตประตูนะฮะยังคมสวยนะฮะปั๊มฟอนต์ต่างๆเดิมโรงงานมาร์กแต้มสีโรงงานอยู่ครบ นะฮะแห้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะเช็คให้แล้วนะครับซ้ายหลังหน้านะครับผมนะว่าไม่มีชนหนักมาแน่นอนครับทั้งฝั่งขวาเช่นเดียวกันนะครับเช็คสภาพตัวรถนะฮะคันนี้นะซื้อได้น่าใช้ครับผ่อนประมาณ สี่พัน ต้นๆเท่านั้นนะกับ Almera หนึ่งจุดสอง E Sportech สีขาวซึ่งบอกได้เลยว่านานๆจะเข้ามาทีมาเดี๋ยวถัดมาเข้ามาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะครับมาเปิดฝากระโปรงดูห้องเครื่องกันแบบชัดๆเลยนะครับเครื่องยนต์เป็นขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะฮะประหยัดน้ำมันมากครับเสียงเครื่องก็เดินเรียบปกติไม่มีสะดุดครับไม่มีควันนะครับนะครับสภาพห้องเครื่องยังแห้งนะครับผมไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มออกมาตัวคานหม้อน้ำด้านหน้ายังตรงยังสวยไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวหรือว่ารอยการโดนกระแทกมานะครับผมส่วนโครงสร้างฝั่งซ้ายนะครับโช้คเดิมเบ้าโช้คเดิมครับผมซอกด้านในน็อตไม่ถูกขยับฝากระโปรงเดิมนะฝาเดิมไม่มีรอยแกะมานะครับผมสติกเกอร์เดิมโรงงานนะฮะอยู่ครบไม่มีรอยพ่นสีหรือว่าทำสีมานะฮะพวกสติกเกอร์ต่างๆนะอยู่ครบไม่ว่าจะเป็นพวกสติกเกอร์มอกนะฮะฝาเดิมเลยนะครับไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวหรือว่ารอยการโดนกระแทกนะครับรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบนะฮะน็อตไม่ขยับน็อตไม่แกะซอกด้านในฝั่งซ้ายเช่นเดียวกันนะครับผมแผ่นเพจตัวรถเดิมนะครับโช้คเดิมนะฮะน็อตไม่ถูกแกะรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบเลยนะครับผมคานหม้อน้ำนะฝั่งขวาแก้มขวาแก้มซ้ายนะแน่นอนครับเดิมนะทั้งหมดนี้เดี๋ยวจะมีการสปาให้ใหม่อีกทีหนึ่งแล้วก็เช็คของเหลวเช็คช่วงล่างเช็คผ้ามงผ้าเบรกก่อนส่งมอบอีกทีหนึ่งนะฮะต้องบอกไว้ก่อนยังไม่ได้ปล่อยสภาพนี้นะครับผม สำหรับจุดเด่นของรถคันนี้นะครับก็ได้ไมล์แท้แน่นอนครับประมาณ ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับแล้วก็เป็นรถปีไม่ลึกนะปี สองพันสิบเก้า นะครับผมประหยัดน้ำมันมากๆครับขับในเมืองก็คุ้มมากนะครับผ่อนเริ่มต้นแค่ประมาณ สี่พัน ต้นๆเท่านั้นครับแล้วก็ค่าดูแลรักษาถูกนะครับผมเครื่องเกียร์ช่วงนั่งดีครับเหมาะกับคนที่ขับงานในเมืองนะครับหรือว่าใช้งานใช้งานในครอบครัวก็ดีครับเพราะว่าตัวถังใหญ่นั่งสบายนะครับผมนะฮะถ้าชอบคันนี้ครับทักหาผมโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก แอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับผมคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะยังไม่ได้ทำความสะอาดนะฮะใครเห็นคลิปก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะรีบมาดูก่อนที่จะติดจองนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดติดตามช่องกดไลค์ไปด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ